อันดับนักชกไทย ในการจัดอันดับของสภามวยโลก WBC ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนักชกไทย เจ็ด คน ติดอันดับผู้ท้าชิง สิบห้า อันดับแรก และมีแชมป์โลกหนึ่งคนดังนี้ รุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่หก ชายน้อยวรวุฒิ รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่สาม นวพลนครหลวงโปรโมชั่น ผู้ท้าชิงอันดับที่เก้า เพชร ซี พี เฟสมา รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่ห้า เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่แปด ธนันชัยจรูญพัก รุ่นไลท์ฟลายเวท หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ ผู้ท้าชิงอันดับที่สิบห้า ดนัยเงียบภูเขียว รุ่นมินิมัมเวท หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ แชมป์โลก WBC รุ่นสตรอเวท ปัญญาประดับสี่ และผู้ท้าชิงอันดับที่สี่ วันแห่งมีนโยธินนั่นเอง